นิกกี้-โฟโพสต์ภาพคู่ โสดอยู่ในโหมดกำลังรอขีดกลางแคปชั่นมอเจ็บจี๊ดคนเชียร์รัวๆกอล์ฟถึงกับลั่นอย่าทำให้ผมตกใจนะสองคนโสดนิกกี้-โฟโพสต์ภาพคู่ โสดอยู่ในโหมดกำลังรอแคปชั่นมอเจ็บจี๊ดคนเชียร์รัวๆวันที่ 3 เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 2566 ทั้งนิกกี้ นอฉัตรและโฟ สกลรัตน์ต่างโพสต์ภาพคู่ลงโซเชียลพร้อมกัน โดยโฟเผยโมเมนต์คู่กับนิกกี้ พร้อมแคปชั่นว่า โสด อยู่ในโหมดกำลังรอ จุดโอปอเธอ เจ็บจี๊ดท่ามกลางคอมเมนต์ทั้งเชียร์ให้จีบกัน ทั้งบอกโฟให้หนีไป ด้านนักแสดงรุ่นพี่อย่างกอล์ฟ เบญจพล ถึงกับเข้ามาคอมเมนต์พร้อมแท็กถึงทั้งคู่ด้วยว่าแอปคันฟอยแอปนิกกี้นัชแชคุณสองคนอย่าทำให้ผมตกใจนะบ้าน นิกกี้ก็โพสต์ภาพกับสาวโฟพรโทอมแคปชั่นว่าในแคปชั่นงานนี้มีแต่คอมเมนต์ทั้งเชียร์ทั้งแซวกันรัวๆอาทิความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบ หนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนราวราน ผีผลักทีเพวนะ สาธุ แคปชั่นเมื่อคนโสดสองคนมาเจอกัน จีบโฟเหมือน3-4 ปีที่แล้วนายครับนายน้อย จิ้นเลยเลยเป็นต้น